ที่จังหวัดอุตรดิตถ์กันอีกสักรอบค่ะคุณผู้ชมที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะก็จัดพิธีมอบเครื่องหมายรักษาดินแดนยิ่งชีพและเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่สรรเสริญยิ่งดิเรกคุณาภรณ์ค่ะ นายผลดำธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์มอบเครื่องหมายรักษาดินแดนยิ่งชีพให้กับผู้ทำคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติเป็นส่วนรวมจำนวน4รายเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ 9 เป็นเครื่องหมายที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้กองบัญชาการกองอาสารักษาดินแดนอัญเชิญพระปรมาภิไธยย่อพปร.ประดิษฐานบนเครื่องหมายและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเครื่องหมายแก่ผู้บัญชาการกองอาสารักษาดินแดน
นายผลดำธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์มอบเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่สรรเสริญยิ่งดิเรกคุณาภรณ์ประจำปี 2563 ให้แก่อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนที่ได้เสียสละและอุทิศตนเพื่อช่วยเหลือราชการในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยประจำปี 2563 ที่ปฏิบัติงานได้สละเวลาอุทิศตนเพื่อช่วยเหลืองานราชการในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอย่างสม่ำเสมอมีจิตอาสาและจิตสาธารณะค่ะ